สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำลายแทงร้านอะไหล่ออนไลน์ของ Suzuki นะครับ เนื่องจากผมได้รีวิวรถคันนี้ไปนะครับ ใช้งานมา ห้า ปี ก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาว่าสั่งอะไหล่ยากไหมอะไหล่หายากไหม วันนี้จะพาไปดูนะครับ ร้านอะไหล่ที่ผมสั่งประจำ ร้านนี้นะครับ ร้าน Facebook ชื่อด่วนอะไหล่ Suzuki นะครับ ผมเองก็สั่งซีลโช้คซีลกันฝุ่นของ Suzuki Raider จากร้านนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดลายนะครับ ลายของร้าน ถ้าพิมพ์ search เข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ตามหาอะไหล่อยู่ เดี๋ยวจะพาเลื่อนลงไปดูนะครับว่าในเพจ Facebook นี้มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการจัดส่งอะไหล่นะครับ จะเป็นอะไหล่เบิกจากโรงงานนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนี่ยครับ ของ Raider ก็มีนะครับ Raider ของเรือก็ยังมีเลยนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น จี ดี หนึ่งร้อยสิบ อะไหล่บางตัวใน Shopee ไม่มีก็สั่งได้จากร้านนี้นะครับ ร้านนี้ก็มีมี Shopee อยู่นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู มันจะมีลิงก์ลิงก์ร้านช็อปของ Shopee เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น Shopee ของร้านนี้นะครับ Fast Part Suzuki ก็จะมีอะไหล่ Suzuki ล้วนๆเลยนะครับ ให้เราทักไปสอบถามก่อนนะครับ สอบถามรุ่นรถที่ของเราแล้วก็สอบถามเจ้าของร้านนะครับ ว่าอะไหล่ตัวนี้มีไหมนะครับ สมัยยุคยุค Raider หัวฉีดใหม่ๆนะครับ จะมีปัญหาลูกยาง balancer เขาก็สั่งจากร้านนี้กันนะครับ จนมาปี สองพันยี่สิบ Raider ปรับปรุงใหม่นะครับ คือซูมันดีตรงที่ถ้าเครื่องปีก่อนไม่ดีมีปัญหาเขาก็ปรับปรุงใหม่ในปีหน้านะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นอีกร้านนะครับที่ผมสั่งประจำนะครับ ไอ้น้ำมันเครื่องผมก็จะสั่งร้านอื่นนะครับ ผมใช้ เอ เนออส อันนี้ก็จะเป็นกรองอากาศ กรองน้ำมันเครื่อง แล้วก็หัวเทียนที่ผมสั่งประจำนะครับ เป็นร้าน เค เค พี online นะครับ จะอยู่สุรินทร์ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่สังขะสุรินทร์นะครับ ผมสั่งเพราะว่ามันใกล้บ้านผมใกล้อุบล ส่งวันสองวันก็ถึงนะครับ ร้านนี้ผมผมเข้าไปดูแล้วนะครับ จะเป็น dealer Suzuki นะครับ สังเกตว่าจะขาย J-Cross นะครับนะ สังเกตว่าจะขายรถ Suzuki ล้วนๆนะครับ แต่เท่าที่เข้าไปดูนะครับ ก็จะมี Yamaha ด้วยนะครับ มีรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็เขาสต็อกอะไรไว้เยอะแล้วก็มาขายออนไลน์ด้วยนะครับ ผมสั่งหัวเทียนจากร้านนี้ก็ Made in Indo เหมือนกันนะครับเนี่ย ก็คืออะไรจากอินโดนีเซียเลยนะครับ ครับนี่ก็คือสองร้านที่ผมใช้บริการประจำนะครับ ในการ service รถ ซื้อซื้ออะไรไปให้ช่างแถวบ้านทำให้หรือว่าบางทีไม่ว่างนะครับ ถ้าว่างก็ซื้อมาทำเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาแชร์เป็นแนวทาง อะไหล่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ